เงินเป็นจำนวนมากนะครับ ไหลเข้ามาในโปรเจกต์ DeFi ของ Cardano ในอนาคตจะเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ
คือ COIN NEW MOON
Moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาอัปเดตข่าวสารของ Cardano นะครับ ถ้าเกิดเราได้ดูข้อมูลของ Cardano เนี่ย เราจะเข้าใจว่ากระแสเงินสดไหลเข้าไปในโปรเจกต์โดยเฉพาะกลุ่มของ DeFi ของ Cardano มากน้อยขนาดไหน เพราะอะไรนะครับ เราถึงต้องดูตรงนี้ เพราะนักลงทุนตัวใหญ่ๆเนี่ยเชื่อว่ากระแส DApp เนี่ยจะมาในเร็วๆนี้และน่าจะมาในเดือนเมษาหรือพฤษภาคมนี้ ฉะนั้นเหรียญอะไรที่ลงทุนกับ DApp ก็จะเติบโต ไม่ว่าจะเป็น Cardano หรือ Solana หรือ Ethereum หรือ Polkadot หรือตัวอื่น เอ แวก พวกนี้นะครับ โตหมด แต่ปัญหาก็คือว่าท่านมีเงินเท่าไหน มีบัตเจ็ตเท่าไหน ควรเล่นเหรียญในกลุ่มที่ลงทุนตามจำนวนเงินนั้นๆ ตามกำลังเงินของคุณนะครับ เพราะว่ามันมีตัวเลือกเยอะ แต่ถ้าเกิดให้ผมเชียร์ ผมเชียร์ เอ แวก นะครับ ส่วนตัวผม ผมเชียร์ เอ แวก เพราะ เอ แวก เนี่ยค่อนข้างดีนะครับ เราก็เสถียรที่สุดแล้ว งั้น DApp ของ ของ เอ แวก หรือ DeFi ของ เอ แวก เนี่ยดีที่สุดนะครับ ดีที่สุดแล้วตอนนี้นะครับ พัฒนาไปไกล เอาละนะครับ ในอนาคตเนี่ยก็อาจจะมีแพลตฟอร์มหรือว่าเครือข่ายตัวไหนนะครับ หรือเหรียญตัวไหนอาจจะแซงก็ได้ ดังนั้นจากรายงานข้อมูลของ DeFi Llama นะครับ ระบบนิเวศ DeFi ของ Cardano มีเงินไหลเนี่ยเกือบประมาณ สองร้อยสามสิบ ล้านดอลลาร์ตั้งแต่เดือนมีนาคม สิ่งนี้สะท้อนให้เห็นการที่ค่าเงินนะครับ รวมที่ถูกล็อกไว้บน ที วี แอล นะครับ จากประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าจุดเจ็ดสี่ ล้านดอลลาร์ ไปสู่ระดับสูงสุดในประวัติศาสตร์ที่ สี่สิบสาม โทษนะครับ สี่ร้อยสี่สิบสามจุดเจ็ดสี่ ล้านดอลลาร์ ในการเพิ่มขึ้นของ ที วี แอล สังเกตได้เลยว่าในช่วงวันที่ หนึ่ง มีนาคม วันที่ ยี่สิบแปด มีนา นะครับ ถึงวันที่ ยี่สิบแปด มีนา นะครับ หลังจากนั้น ที วี แอล ก็ลดลงจากจุดสูงสุดตอนนี้ตัวเลขนะครับ ถ้าเกิดวัดก็ประมาณ สามร้อยหกสิบเอ็ดจุดสองห้า ล้านดอลลาร์ ไม่นับ Cardano ที่อยู่บนแพลตฟอร์มนะครับนะ แล้วนำมา stake บน ที วี แอล ของ Cardano นะครับ ก็จะอยู่ที่ราวๆประมาณ สองร้อยหกสิบสองจุดสามหก ล้านดอลลาร์นะครับ ซึ่งเป็นเงินทุน อ่า ใหญ่ๆเลยกระจุกใน MinSwap นะครับ ซึ่งเป็นแพลตฟอร์ม Decentralized นะครับ ซึ่งเก็บเงินไว้อยู่ราวประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบสี่จุดสองห้า ล้านดอลลาร์นะครับ ซึ่งอันดับที่สองที่ถูกเก็บไว้ใน SundaeSwap นะครับ ซึ่งเป็นแพลตฟอร์ม DeFi ที่เพิ่งเปิดตัว ไปตั้งแต่ประมาณเดือนกุมภานะ โดยมีมูลค่าตอนนี้ล็อกเอาไว้เนี่ยประมาณ เก้าสิบสี่จุดสองหก ตอนนี้นะครับ อย่าง Wave Financial บริษัทลงทุนด้านดิจิตอลได้ประกาศนะครับ ที่จะเป็น partner ร่วมกับ อ่า ADA นะครับ หรือ Cardano โดยการเปิดกองทุนตอบแทนนะครับ ADA ใหม่เพื่อสนับสนุนการเริ่มต้นของแพลตฟอร์ม DeFi นะครับ ของ Cardano ที่ขยายตัวและเติบโต ก็พอประมาณนะครับ ไม่ต้องถึงกับรวดเร็วแต่โอเคละนะครับ ไซส์ของ Cardano ก็อยู่ประมาณนี้ ฉะนั้น กองทุนเนี้ยนะครับก็ตั้งใจนะครับที่จะสนับสนุนการเกิดสภาพคล่องสูงสุด มีเงินหลายล้านเพื่อสนับสนุนแพลตฟอร์ม DeFi ใหม่นะครับที่เปิดตัวบนระบบนิเวศของ Cardano นั่นเอง โดยเงินนะครับอัดฉีดเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณร้อยล้านดอลลาร์ ในข่าวประชาสัมพันธ์กองทุนใหม่จะรับสนับสนุนไอ้ Decentralized นะครับหรือ เด็กซ์ ตัวนี้ เป็นโปรโตคอลปล่อยกู้นะครับและผู้สร้าง Stablecoin บน Cardano นะครับก็มีหลายตัวด้วยกันอย่างโคติอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็มีเหรียญอื่นๆที่เป็น partner กับ Cardano อยู่ ตอนนี้ Cardano นะครับถ้าเกิดรวมโปรเจกต์เนี่ยตอนนี้มากกว่า ห้าร้อย โปรเจกต์ในการเปิดตัวโซลูชันใหม่บนเครือข่ายของ Cardano นะครับ ให้มีความเกี่ยวข้องกับนักลงทุนสถาบันมากยิ่งขึ้นนะครับปีนี้ก็จะเป็นเรื่องของสถาบัน ปีหน้า จะเป็นเทรนด์ของ ตัวอื่นนะครับที่เขาเรียกว่า Metaverse นะครับเพราะ Metaverse เนี่ยยังไม่ค่อย สมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ สมบูรณ์หมาย หมายถึงที่นี้คือหมายถึงครบเครื่อง นะครับ ปีหน้าจะเป็น Metaverse ปีนี้จะเป็น เรื่องของ นักลงทุนสถาบันที่จะเอาเม็ดเงินเข้ามามากๆนะครับเพื่อจะเปลี่ยนจากเงิน fiat เป็นคริปโตและคริปโตนามสกุลนู้นนามสกุลนี้จะเปลี่ยนเข้าหากันคือโลกของการเงินจะเชื่อมเข้าหากัน เลยต้องพยายามที่จะทำให้ DApp เนี่ยเกิดขึ้นได้เร็วที่สุดแต่ขึ้นอยู่กับความเสถียรของมันจะเกิดขึ้นหรือไม่ ก็ต้องไปวัดกึ่นกันอีกทีนะครับเมื่อ เวลาที่กระแส DApp เนี่ยมันมาแล้ว ก็ ยังไงก็ผมคิดว่ายังเป็น เอ แวค อยู่ นะครับที่ที่ น่าจะมีเทคโนโลยีที่ ตอบโจทย์จริงๆนะครับแต่ Cardano ก็จะเป็นแพลตฟอร์มเล็กๆแหละนะครับแต่ว่า มันก็จะกินส่วนแบ่งตลาดไประดับหนึ่งเลยนะครับ ฉะนั้นตอนนี้นะครับจำนวนเจ้ามือที่ถือบนเหรียญ Cardano เนี่ยก็เพิ่มขึ้น หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โดยเจ้ามือเนี่ยมี สี่สิบสอง รายที่ถือของ ADA ตั้งแต่ หนึ่ง ล้านถึง สิบ ล้าน ADA นะครับ ฉะนั้นข้อมูลที่สร้างขึ้นนะครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาตามรายงานของ Santiment เจ้ามือเหล่านี้ถือครอง ADA ตั้งแต่มูลค่า หนึ่งจุดสอง ล้านดอลลาร์ถึง สิบสอง ล้านดอลลาร์นะครับ ณ ตอนนี้ ฉะนั้นข้อมูลใน Into the Block นะครับ เห็นว่าปริมาณธุรกรรมขนาดใหญ่นะครับ บริษัทข้อมูลที่วิเคราะห์แบบ on chain แสดงให้เห็นว่าธุรกรรมขนาดใหญ่ของ Cardano เนี่ยมีมูลค่าประมาณแสนล้านดอลโทษนะครับ แสนดอลลาร์ เพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ เพราะ Cardano ก็เตรียมตัวแล้วว่าจะขยายใหญ่ขึ้น ส่วนตัวผมไม่มายนะครับ ไม่ได้ worry แล้วก็ไม่ได้กังวลเรื่องของการหดตัวลงของราคาของ Cardano เท่าไหร่ ไปด้วยกันนะครับ ปีนี้จะเติบโตกลับขึ้นมา สาม ดอลลาร์ได้อย่างแน่นอน ผมเชื่ออย่างนั้น เพราะว่า Bitcoin นะครับ ในปีนี้ผมเชื่อว่าแรงแน่ ถึงแม้ว่าเจอเรื่องของ Flood News หลายต่อหลายรอบ แต่ Bitcoin ก็จะกลับมา และ Cardano ก็จะขึ้นตามเหรียญ Bitcoin นั่นเอง นั้นไม่ต้องห่วงนะครับ ตามกำลังเงินเลย ถ้าเกิดคุณพอมีเงินเล่น Cardano แล้วได้ผลตอบแทนมากเล่น Cardano แต่ถ้าเกิดคุณมีเงินระดับที่อัพขึ้นไปเล่น เอ แวค ก็ขึ้นไปเล่น เอ แวค หรือ Solana นะครับ ตามกำลังเงินของคุณ ไม่ได้ว่าเหรียญไหนดีกว่า เหรียญไหนด้อยกว่านะครับ แต่ว่าเทคโนโลยีตอนนี้มันจะมี sidechain ที่เชื่อมเข้าหากันแล้ว อ่ะ อย่างยกตัวอย่างอย่างเหรียญชื่อ อ่า ฟิลนะครับ กับเหรียญ Solana มีการเชื่อมเข้าหากันนะครับ ทางด้านเทคโนโลยี ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้ Solana กับฟิลเนี่ย ก็ราคาเขียวในวันนี้ท่ามกลางตลาดคริปโตเป็นสีแดงเลือด โอเคนะครับ สำหรับวันนี้เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เราก็มีหลายช่องทาง และช่องทางที่สำคัญที่สุดคือ Line กลุ่ม Line กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community ทักเข้ามาได้ที่เพจนะครับ เดี๋ยวเราส่งลิงก์กับ คิว อาร์ Code ให้ และสำหรับวันนี้ผมก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน และผมมีกลุ่ม Cardano และ ADA ด้วย ทักเข้ามาที่เพจแล้วกัน เดี๋ยวผมส่งรายละเอียดให้นะครับ และสำหรับวันนี้นะครับ เรามีเหรียญตัวหนึ่งชื่อ Starnet นะครับ เป็นเหรียญต้นน้ำ อุปทานมีพันล้านเหรียญการเผา สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใครสนใจก็เข้าไปทักในเพจได้นะครับ เดี๋ยวผมส่งรายละเอียดให้ และผมย้ำว่าการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยง ผู้ที่ลงทุนควรจะตัดสินใจข้อมูลก่อนการลงทุน และสำหรับวันนี้ผมหวังว่า Cardano หรือ ADA จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ